อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งที่ช่องหมวยยกล้อกันด้วยนะคะ
สวัสดีคุณนักเดินทาง โอ๊ะคุณดูเหมือนมีเรื่องอะไรในใจ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ลองบอกฉันมาสิ บางทีฉันอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างก็ได้นะ เฮ้ๆเขินจังเลย แค่ได้เจอฉันก็พอแล้วเหรอ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วก็ฉันก็ดีใจมากเลย หืม คุณอยากรู้ว่าจะต้องทำยังไงเมื่อรู้สึกแย่งั้นเหรอ ปลาแห้งรสหมาล่า100ชิ้น ให้ปลาแห้งรสหมาล่า100ชิ้นกับฉัน และสัญญาว่าจะไม่บอกคนอื่นอย่างแน่นอน ถ้าทำให้ฉันได้แล้วก็ฉันจะบอกความลับเล็กๆน้อยๆให้ฟัง ตลอดมาน่ะ เมื่อไหร่ที่ฉันเศร้าบันทึกเล่มนี้จะคอยผลักดันฉันให้ก้าวต่อไปเสมอ นี่น่ะ ไม่ใช่แค่สมุดบันทึกทั่วไปหรอกนะ ฉันเขียนคำชมและความคาดหวังของทุกคนที่มีต่อฉันลงไปในนี้ แน่นอนว่ามันรวมถึงคำวิจารณ์ด้วยนะ สิ่งเหล่านี้คือพลังที่คอยสนับสนุนฉันแหละ อย่างเช่น หากคุณบอกระดับความหวานของนมสวีทฟลาเวอร์1แก้วมีค่าประมาณ 10 ถ้างั้น Barbara ก็คงหวานเท่ากับนมสวีทฟลาเวอร์10แก้วเลยล่ะ แหมจริงๆเลย ทุกคนไปสรรหาคำพูดน่าอายแบบนี้มาจากไหนกันนะ คุณอยากเขียนลงในบันทึกของฉันด้วยเหรอ นี่อย่าล้อฉันสิ จำได้ไหม คุณสัญญาว่าจะเก็บเป็นความลับน่ะ
Promise that you would keep this a secret.
ถ้าครั้งหน้าคุณมาชวนฉันคุยอีก ไม่แน่ว่าฉันอาจจะเขียนคำพูดของคุณลงไปด้วยก็ได้นะ
Your remarks too.
วันนี้ฉันยังมีงานของทางโบสถ์ที่ต้องทำให้เสร็จอยู่ ฉันเชื่อว่าเราคงได้พบกันอีกเร็วๆนี้ ฉันจะตั้งตารอวันนั้นนะ บ๊ายบาย